สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
เจอพิษโควิด สิบเก้า ทำแผนที่วางไว้ที่จะไปเปิดร้านอาหารที่เมืองนอกพัง แต่ซุปตาหนุ่มเสียงดีบั๊มพ์ ณรงค์กลดก็ไม่ย่อท้อค่ะ เปิดขายแบบ Delivery ที่บ้านตัวเองซะเลย
พูดถึงซาวาคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารนะครับที่จริงๆแล้วเป็นร้านอาหารในฝันเลยก็ว่าได้นะครับก่อนหน้าที่จะไม่มีโควิดนะบัม plan เอาไว้นะครับว่าบัมจะไปเปิดร้านอาหารไทยที่ประเทศสวีเดนนะครับแต่พอถึงจังหวะที่โควิดมาพอดีไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับบัมก็เลยจัดทำร้านอาหารซึ่งเอ่อเป็นร้านอาหารออนไลน์นะครับสามารถที่จะสั่งทานกันได้ทาง ไลน์ Man Grab Food นะครับ Food Panda Get Food นะครับ ทุกๆช่องทางแอปพลิเคชันในการ Delivery ให้กับคุณได้ทานกันในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับที่เอ่อตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีหลายๆคนที่เดินทางออกไปนอกบ้านได้แล้วนะครับถึงอย่างไรก็ตามดึกๆถ้าเกิดคุณหิว <laughs> คุณก็สามารถที่จะออเดอร์นะครับร้านซาวาคาเฟ่ของเรานะครับได้เลยนะครับพูดถึงเมนูที่ขายดีที่สุดก็ต้องหนีไม่พ้นขนมจีนน้ำเงี้ยวเชียงของนั่นเองนะครับรองลงมาก็คือซาลาเปานะครับซึ่งก็มีหลายไส้มากๆเลยนะครับเมนูที่ recommend ในตอนนี้นะครับก็คือโซบะน้ำหน้านะครับซึ่งเป็นเมนูที่บัมเอ่อเพิ่งจะคิดค้นเป็นเมนูใหม่ล่าสุดนะครับของทางร้านนะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีท็อปปิ้งก็คือพริกน้ำหน้านะครับซึ่งเป็นสูตรเด็ดของทางซาวาคาเฟ่ของเรานะครับใครที่จะทานที่ร้านนะครับสามารถที่จะสั่งจองได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ หก ห้า หก จองเท่านั้นนะครับ Walk in เข้ามาทานไม่ได้นะครับเพราะว่าเอ่อทางร้านของเราก็รับจำนวนจำกัดนะครับในแต่ละวันครับ
เห็นบอกสั่งยันตีสาม
<laughs> ดึกๆก็ทานครับเพราะว่าที่ที่ร้านเนี่ยเน้นเน้นบริการจนถึงตีสามใครที่แบบหิวดึกๆโอ้ไม่รู้จะทานที่ไหนนะฮะสามารถออเดอร์ที่ได้ที่ซาวาคาเฟ่ครับ
ใครอยากชิมอาหารจากร้านซาวาคาเฟ่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดสั่งได้เลยจ้า ส่วนใครอยากไปชิมถึงร้านก็อย่าลืมแวะเข้าไปจองคิวกันก่อนนะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจซาวาคาเฟ่ค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย